งวดที่แล้วออกเก้าเก้าสี่ คราวนี้เรา จะมาหา แต้มบวกนะครับเก้าเก้าสี่บวกกันก็ได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองหรือ เท่ากับสองแต้ม สองแต้ม ก็จะได้เลขยี่สิบสองชุดโต๊ดครับ ตามนี้แหละครับ ยี่สิบสองชุด ถูกโต๊ดแน่นอนแต่เราก็ เลือกตัวที่ไม่ชอบออกก็ได้คือ เลขตองสี่สี่สี่ ชอบชอบตัวไหนก็ต้องเลือกเลือกตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าจะเอาหมดก็ได้ครับแค่ยี่สิบสองตัว ไม่หลุดแน่นอน ที่แน่ๆถูกโต๊ดครับถูกโต๊ดแน่นอน เพียงแต่ว่าเราถ้าแต้มรวมถูกนี่คือถูกแน่นอน ต้องพิจารณาครับ ต้องเลือกดูให้ดี ถ้าจะซื้อหมดก็คุ้มครับคุ้มคุ้มค่าเหมือนกัน ได้กำไร คือแต้มสองครับมีอีกหลายแต้มครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดู